เผ็ดได้ดีดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวไม้อินดี้มื้อนี้ได้มาม่าเผ็ดเกาหลีครับผมมาฝากพี่ฝากน้องครับผม มีไข่ต้มพร้อม มีกระเทียมสดพร้อมครับผม มาครับ ก่อนอื่นเราก็ส่งมาม่าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา นี่เราใส่สองห่อนะครับผม นี่ครับผม มาครับมาครับอุ้ย แต่เสียบแต่เสียบ คนครับวันนี้คนซะก่อน อ่าคือสีทั่วแล้วเนาะครับเนาะ สอง มีกระเทียมสดพร้อมครับ เลยหน้า นี่ มาครับผมอันนี้ โอ้ เดี๋ยวซีมก่อนเลยครับอันดับแรก อืม สุดยอด แกแก่เผ็ดจังนะครับ ไข่กิ่งลงแตกนะ อืม กระเทียมมือนะ ผักแก้เผ็ดจักหน่อยครับ อืม ขีบบ่อยู่ กำลังออกฤทธิ์ครับผม บ่ถึงบ่ถึง อู้สุดยอดเลยครับ ออกฤทธิ์แล้วออกฤทธิ์แล้ว <laughs> ครับผมเป็นบรรยากาศนะครับผมยามแลง ฝนเช้าตกครับผม <laughs> เดี๋ยวออกมาถ่ายข้างนอก ไห้เลยครับอันนี้ <laughs> อืม เริ่มออกฤทธิ์ครับผม เสียงฝ่าครับผม ต้องฝ่าวท้ายแล้ว ตาหวานเนื้อครับ ตาโหงน้อยแล้ว มาครับผมมากินน้ำกันครับ เสียงรถน้ำทางแน่เลยครับเด้อ มามาคือขี่บติดแล้วบัดนี้ มาต่อเห็ดเข็มครับผมอันนี้ นี่ อู้สุดยอดความเผ็ดครับผม อืม แก้เผ็ดได้ครับผม โอ้พอดีเลยพอดีเลย อืมใหญ่โพดแล้วเนาะ อ้า <laughs> ให้เด้อครับบัดนี้ แต่ก็ไคแน่อยู่ครับ แก้เผ็ดได้ดีดีครับผม อืม ตกใจเสียงรถ <laughs> อืม เสียงนกครับผม เสียงนกเสียงรถ <laughs> โอ้ ผักเหลือเต็มถาดนะครับ <laughs> เดี๋ยวแก้เผ็ดในยักใบ อู้เผ็ดสุดยอดครับผม ผักจากสวนเลยครับ ภายในแล้วครับผม ครับผม เอาเป็นว่ามื้อนี้บ่าวไม้ก็ได้มาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับผมมาฝากพี่ฝากน้องเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับผม ขอกราบขอบคุณนะครับผมที่ให้การสนับสนุนติดตามบ่าวไม้มาโดยตลอดนะครับผมผู้เพิ่นติดตาม อันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับผมขอยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไม้ครับผม เผ็ดเผ็ดเผ็ด <laughs> มื้อนี้บ่าวไม้ก็สิขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับผม แซ่บแซ่บครับผมมาม่าเผ็ดเกาหลี แต่ก็เผ็ดในจักหน่อยนะครับเด้อกะแก้เผ็ดเนี่ยก็จะเป็นไข่ต้มนะครับผมก็ได้บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับผมอยู่หลังบ้านครับผมตอนนี้ อยู่หลังปะกล้วยปะกล้วยอ่าผ้าตำกล้วยมื้อนั้นครับผมไผบ่ทันเบิ่งคลิปกะเข้าไปเบิ่งในช่องได้นะครับผม กะขอกราบขอบพระคุณอีกเทื่อนะครับผมที่ให้การสนับสนุนติดตามบ่าวไม้มาโดยตลอดนะครับผม ขอกราบขอบคุณหลายๆ กะค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆสักก่อนนะครับเนาะ มือใหม่ครับผมแนวใดบ่ดีบ่ควรแนวใดหรือว่าเหตุผิดพลาดแนวใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะครับผม วันนี้บ่าวไม้ก็สิขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับอยู่ดีมีห้างสุขสบายดีสุขทุกคนครับผมโชคดีไม่ใช่ครับบ๊ายบายครับ